เดี๋ยวมาลองฟังปรีโมรุ่นท็อป JKT นะครับ ตัวนี้ผมทำออกมาแนวโชว์นะเดี๋ยวคลิปนี้ test เป็นแนวลูกทุ่งดูนะครับว่าเสียงจะได้ประมาณไหนลูกค้าใส่หูฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา
มีคลอสในตัวปรับ
คน
sub นุ่มแข็งได้เลยนะครับ
ตามองหน้าก็เม
อันนี้เบสนุ่มนะครับ
อ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เช
นะครับ เออชิอบแข็งๆก็หมุนขึ้นไปเลยนะครับ
ญ พี่จน คนไร้เงิน เดินย่ำตอกน้องบอกว่าโส
อันนี้เบสจุกๆนะครับ
กอดกับคนจนหน้า
เบสนุ่มๆก็หมุนกลับมาครับ
มน จะบ่นว่าเหม็น
จะเปลี่ยนความถี่ได้ละเอียดเลยนะครับ มันเป็น
กอดคนมีขี่เบน
ลูกปืนล็อกความถี่นะครับหมุนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ
เนื้อเย็นใจเต้นตาโต
จนมาถึงนี้เลย อ่ะ นี่ความถี่มิดโลแล้วนะครับ
ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโก ตกเย็น
ชอบนุ่มๆ หรือว่าแน่นๆแข็งๆจุกๆ
นั่งเบนโชว์
ก็ปรับได้เลยนะครับ
โกอย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา
ความถี่กลางแหลมนะครับ
แม่ปูไข่ลงแล้วคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา
ปิดซับ
ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละผัวก็ไม่มา นายและขายหน้า แม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง
ครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอนเงินส่งให้ฟรี มีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับ หน้าทองแบบนี้ตัวท็อป JKT เลยนะครับนะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ